เราจ่ายไฟ นะครับ จ่ายไฟยาวนะครับ ก็จะเข้ามาเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อ โซลินอยด์วาล์วนะครับ โซลินอยด์วาล์ว รุ่นที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับจะมี2รุ่น นะรุ่นแรกนะครับที่อยู่ในมือผมนี้รุ่น SY 7220-5DZ-02 นะครับ ของ SMC นะครับ โซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ เราเรียกว่ารุ่นเป็นวาล์ว 5/2 นะครับ ซึ่งมี 2 ประเภทนะครับมีแบบใช้ไฟฟ้าคือรุ่นที่ในมือผมถือนี้กับรุ่นแบบใช้ลม นะครับ ความหมายของ 5/2 นะครับ 5 ก็คือมีทั้งหมด 5 รูนะครับของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะมี 1 2 นะครับอันนี้ลมออก อันนี้ลมไปเข้า air cylinder นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ทางด้านนิ้วโป้งผมนี้ก็คือเป็นช่องเดนลมออกทิ้งนะครับ ส่วน ลมรูกลางนี้เป็นรูลมเข้านะครับ ส่วนในรุ่นนี้มีทั้งหมด2ห้องนะครับความหมายของคำว่า2นะครับ เดี๋ยวมาดู ไดอะแกรมนะครับ ก็คือภาพนี้ นะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูภาพใหญ่เลยก็ได้ นะครับ ตามไดอะแกรมนะครับ ก็จะมีลมเข้าที่ หมายเลข1นะครับ ลมออกที่หมายเลข2นะครับไปเข้า Air Cylinder นะครับ แล้วช่วงที่ Air Cylinder นะครับถอยหลังนะครับ ก็ดันลมออกมาที่ หมายเลข4นะครับออกที่หมายเลข5นะครับ เดินลมทิ้งนะครับ อันนี้กรณีเราจ่ายไฟเข้าที่ด้านขวามือนะครับ หลักการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเรา ลมเข้าที่หมายเลข1นะครับ ออกที่หมายเลข2นะครับลมก็จะดันให้ กระบอก Air Cylinder นะครับถอยหลังช่วงที่ Air Cylinder ถอยหลังนะครับก็จะมี ลมออกหมายเลข4นะครับแล้วก็ออกที่หมายเลข5นะครับอยู่ตำแหน่งนี้ เราทำการจ่ายไฟที่ด้านซ้ายมือนะครับ ช่องภายในกลไกของโซลินอยด์วาล์ว นะก็จะสับเป็นแบบนี้นะครับก็จะมาลมเข้าหมายเลข1ไปออกหมายเลข4นะครับไปเข้า Air Cylinder ก็จะมีลมดันที่ ด้านท้ายของ Air Cylinder นะครับ ขณะที่ Air Cylinder เคลื่อนตัวนะครับ ก็จะมีลม เดินออกมาที่หมายเลข2แล้วออกที่หมายเลข3นะครับ แบบนี้นะครับ จ่ายไฟด้านขวามือ ก็จะเป็นแบบภาพนี้นะครับ ลมเข้าหมายเลข1นะครับออกหมายเลข2ดัน กระบอก Air Cylinder นะครับถอยหลัง ช่วงที่ Air Cylinder ถอยหลังนะครับลมก็จะเข้า มาที่หมายเลข4แล้วก็ออกมาที่หมายเลข5เดนลมทิ้ง นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเรา จ่ายลมแล้วกระบอก Air Cylinder ทำงานเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ เป็น โซลินอยด์วาล์ว 5/3 นะครับ เป็นรุ่น SY 7320-5DZ-02 นะครับของ SMC เหมือนกัน นะครับ ความหมายก็เหมือนกันนะครับ คำว่า5นะครับ 5/3 คำว่า5คือมีทั้งหมด5รู5 port นะครับ1 2 3 4 5นะครับลมเข้า ที่ ขาเบอร์1นะครับ ออกที่เบอร์2กับเบอร์4นะครับส่วนเบอร์5นะครับเบอร์5กับเบอร์3นี้เป็นลมเด่นลมออกนะครับ ส่วนความหมายทับ3นะครับ ก็มีภายในจะมีทั้งหมด3ห้องนะครับ อธิบายหลักการทำงานของโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับโซลินอยด์วาล์วตัวนี้มีทั้งหมด3ห้องนะครับ มี1 2 3นะครับ แล้วก็มีคอยนะครับจ่ายไฟ เลี้ยงเพื่อให้ระบบกลไกด้านในทำงานนะครับ ส่วนวาล์วรุ่นนี้นะครับเราต้องจ่ายไฟค้างไว้นะครับถ้าเรา จ่ายไฟแค่แป๊บเดียวนะครับ กลไกข้างในก็จะทำงานแค่แป๊บเดียว นะครับ กระบอก Air Cylinder ก็จะเคลื่อนไหวแค่นิดนึง นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟยาวเลยนะครับกระบอกก็จะ วิ่งสุดนะครับเหมือนกันทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานนะครับ ลมเข้าที่ number 1นะครับ ลมมันจะอั้นอยู่ในภายใน ห้องนี้นะครับ นะครับก็จะอั้นอยู่จะไม่มีลมออกไปที่ number 2 number 4 number 5 number 3นะครับ จนกว่าเราจะมีการจ่ายไฟนะครับ ด้านขวามือนะครับ ลักษณะกลไกข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ลมเข้าที่ number 1นะครับออก ที่ number 2ไปเข้า air cylinder นะครับ ลมเข้าด้านนี้นะครับก็จะไปดันให้ air cylinder นะครับถอยหลัง ขณะที่ air cylinder ถอยหลังนะครับก็จะมีลมดันออกที่ number 4ออกที่ number 5นะครับเดนลมทิ้ง ครับ เราหยุดจ่ายไฟนะครับก็อยู่ภายในของ โซลินอยด์วาล์วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราทำการจ่ายไฟที่ด้านขวามือซ้ายมือนะครับ ลักษณะกลไกด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลมเข้าที่ number 1นะครับ ไปออกที่ number 4นะครับเข้า air cylinder นะครับ ลมแก้ดัน กระบอกลมให้ วิ่งไปด้านหน้านะครับขณะที่วิ่งด้านหน้าก็จะมีลม ดันออกมาที่ number 2นะครับออกที่ number 3เป็นแบบนี้นะครับ เรามาจ่ายไฟด้านขวามืออีกครั้งหนึ่งนะครับ จ่ายไฟปุ๊บนะครับลมมารอในห้องนี้แล้วนะครับ กลไก เปิดนะครับเราจ่ายไฟไปแล้วก็ ปิดไฟนะครับคือไม่มีไฟจ่ายไปที่คอยแล้ว นะครับ air cylinder ก็จะขยับทีละนิดนะครับ จ่ายทิ้งขยับทิ้งจ่ายทิ้งขยับทิ้งจ่ายทิ้งขยับทิ้งครับ จ่ายยาวๆก็จะวิ่งยาวๆเลย แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้การนำไปใช้งานก็จะเกิดความปลอดภัย นะครับถ้าเปรียบเทียบ รุ่นนี้ครับที่ผมได้นำเสนอไปทีแรกแล้วนะครับรุ่นนี้ก็คือกด สวิตช์ทีเดียวแล้ว Air Cylinder ทำงานทีเดียวเลยนะครับมันจะไม่ทำเป็น step นะครับ กรณี เรานำ โซลินอยด์วาล์วนี้ไปติดตั้งนะครับ ในงานนะครับ เราสามารถ ต่อวงจรนะครับ ให้ทำงานยาวเลยก็ได้ผ่าน timer ก็ได้ นะครับได้อุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ให้มันทำงานยาวหรือให้ทำเป็น step ก็ได้นะครับ พูดถึงความปลอดภัยนะครับก็คือขณะที่มันทำงานอยู่เนี่ยเราสามารถ กด นะครับให้มันหยุดทำงานได้นะครับมันก็จะหยุดเลย นะครับจะไม่มีการหน่วงหรือว่าวิ่งฟรีไปจะหยุดปึ๊กเลยครับตามลมที่จ่ายเลยถ้าไม่มีลมจ่ายมันก็จะไม่ ถ้ามีลมก็จะทำงานถ้ามีลมมันก็จะหยุดนะครับ ขณะที่มันกำลังบีบอัดอยู่นะครับจะเป็นวัตถุหรือว่าเป็น ร่างกาย ของคนนะครับคนทำงาน นะครับก็จะเกิดความปลอดภัยนะครับอันนี้เรากด สวิตช์ ให้ลม หยุดจ่ายนะครับ Air Cylinder ก็จะหยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อนะครับการใช้งานของโซลินอยด์วาล์ว เดี๋ยวผมจะนำรุ่น SY7 320-5 5DZ-02 นะครับ มาทำการต่อให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ หลักการทำงานของโซลินอยด์วาล์วรุ่นนี้นะครับก็จะมี เราจ่ายลมไปนะครับที่ขา ช่องนัมเบอร์1นะครับอันนี้นะครับ ลมก็จะอั้นอยู่ใน บล็อกนะครับช่อง3ช่องที่3นะครับ จะไม่มีลมออกไปที่ช่องหมายเลข4นะครับ หรือว่าช่องหมายเลข2ก็คือช่องนี้นะครับ หรือจะมีลมออกมาที่ช่องหมายเลข5คือช่องนี้นะครับ กับช่องหมายเลข3ช่องนี้นะครับ ที่ตัวของโซลินอยด์วาล์วนะครับมันจะมี ช่องที่เราต่อสายไฟเข้านะครับจะมี สายไฟนะครับสีแดงบวกสีดำลบนะครับ เราสามารถต่อ ขั้วไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าโซลินอยด์วาล์วรุ่นนี้นะครับจ่ายไฟ ได้ทั้งไฟบวกไฟลบสลับสายกันได้นะครับ ขณะที่มาทำงานนะครับจะมีไฟสัญลักษณ์ติดอยู่ นะครับ ที่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านในนะครับจะมีแสงออกมา ที่ตัวของโซลินอยด์วาล์วนะครับจะมี ปุ่มกดนะครับเป็นมันแมนนวลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดลมก่อนนะครับ ก็คือเรากดปุ่มนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเขาเรียก Speed Control นะครับก็คือเป็นตัวปรับแรงดันลม นะครับหรือจะใส่เป็นตัว Fitting โดยตรงเลยก็ได้นะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับสีฟ้า ลมก็จะออกตรงนี้นะครับ ส่วนด้าน ขวามือนะครับ ถ้าเราไม่กดสวิตช์นะครับไม่กดปุ่มนี้นะครับลมก็จะไปออก เดี๋ยวมาดูการจ่ายไฟนะครับ สายไฟสีดำนะครับต่อเข้าด้วยกันเลย อันนี้ผมจะต่อชั่วคราวนะครับใช้พันหากันก่อน จ่ายไฟด้าน ขวามือก่อนนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับลมจะมีออกที่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลมด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตนะครับจะมีไฟติดนะครับ ถ้าเราแช่ยาวเลยนะครับ จะมีลมออกยาวเลยนะครับอันนี้ ครับถ้าจ่ายไฟเป็นช่วงๆก็จะทำงานเป็นช่วงๆเดี๋ยวผมจะทำการต่อ Air Cylinder นะครับ เข้ากับอุปกรณ์ โซลินอยด์วาล์วนะครับ จ่ายไฟด้านขวามือก่อนนะครับ ลมก็จะออกตรงนี้นะครับ สถานะตัวนี้ครับ Air Cylinder นะครับชักเข้ามาด้านใน เราจะจ่ายไฟด้านขวามือนะครับ จะมีลมดันทำให้แกน Air Cylinder นะครับพุ่งออกมา เดี๋ยวผมจะเบาลมออกเบาลมเข้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายลม จ่ายไฟด้านซ้ายมือนะครับ ครับ Air Cylinder ก็ค่อยวิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวจ่ายด้านขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไป step นะครับ เดี๋ยวขอปรับ speed ให้ลมออกเบานิดนึง จะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันจะออกเป็นช่วงๆนะครับเป็นจังหวะจังหวะ อยู่ที่เราจ่ายไฟ นะครับ จ่ายไฟยาวนะครับ ก็จะเข้ามาเลย ดูด้านขวามือนะครับ จ่ายไฟเป็นช่วงๆนะครับ แต่ไฟยาวครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูโซลินอยด์วาล์วอีกรุ่นนะครับ เป็นรุ่น SY 7220-5DZ-02 นะครับ หลักการทำงานของรุ่นนี้อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ เราจ่ายลมเข้าที่ ตรงหมายเลข1นะครับ ก็คือ port นี้นะครับ สถานะตอนนี้กลไกด้านใน ถ้าสมมติสับมาด้านนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับสัญลักษณ์นี้ ลมเข้าที่หมายเลข1นะครับ ออกที่หมายเลข2นะครับ ก็คือออกที่รูนี้ นะครับ ไปดันให้ Air Cylinder นะครับ ชักเข้าหรือว่าถอยหลัง นะครับ หรือว่าเดินหน้าได้ อยู่ที่เราเสียบสายลม 2 เส้นนี้นะครับ ที่เข้ากับ Air Cylinder นะครับ อันนี้ ก็จะออกทีเดียวเลยครับ จ่ายไฟแล้วก็ออกทีเดียวเลย นะครับ ส่วนด้าน ซ้ายมือตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จ่ายไฟก็จะมีลมออกที่ขาเบอร์4นะครับ คู่เบอร์4ตรงนี้ port เบอร์4นี่นะครับทำให้แอร์ ทำงานนะครับ ส่วนปุ่ม สีฟ้าด้านบน2รุ่นจะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม manual นะครับ กด ครั้งเดียวครับ Air Cylinder จะทำงานเลยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ นะสถานะตอนนี้ถ้าผมจ่ายลมเข้าไปเนี่ยลมก็จะออกนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตามที่ ระบบกลไกด้านในของเขา นะครับของโซลินอยด์วาล์วสับอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อ เข้ากับ Air Cylinder นะครับ สายไฟลบครับเหมือนกันเลยนะครับ ต่อเข้าหากัน เดี๋ยวผมจะจ่ายลมนะครับ เข้ากับให้เข้าโซลินอยด์วาล์ว ตอนนี้ Air Cylinder พุ่งไปด้านหน้านะครับ หมายความว่า กลไกด้านในครับ มีลมเข้าไปที่ สายลมเส้นนี้นะครับ ก็คือเข้า port ที่3เข้าที่1นะครับ อันนี้ออก port ที่2นะครับ ทำให้ Air Cylinder นะครับพุ่งไปด้านหน้า เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ ปุ่มสีฟ้าที่เป็น manual นะครับ สังเกตดูนะครับ Air Cylinder จะถอยหลังโดยเร็วเลย ครับ กดได้ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้ไฟลบผมเข้ากับสายสีดำไปแล้ว ครับ สายไฟบวกนะครับเส้นสีแดง ผมจะลอง ต่อเข้ากับขั้วทางด้านขวามือก่อน นะครับ ตอนนี้โซลินอยด์ทำงานแล้วนะครับแต่ว่า ลมจ่ายไปที่ สายลมเส้นนี้นะครับ ซึ่งฐานะตอนนี้ Air Cylinder ชักออกนะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามีลมไปอั้นอยู่ภายในกระบอกแล้วครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าโซลินอยด์ด้านซ้ายมือนะครับ จิ้มทีเดียวนะครับ เข้าเลย Air Cylinder นะครับชักเข้าเลยนะครับ ส่วนด้านขวาก็เหมือนกัน นะครับ อันนี้ถ้ามีอะไรไปขวางแล้วหนีบอยู่นะครับมันจะดันอยู่อย่างนั้นนะครับ จนกว่าเราจะปิดระบบลมนะครับ แล้วก็เดินลมออกกดแมนนวลนะครับมันถึงจะถอยหลังนะครับ อย่างสนะตอนนี้นะครับเราต้องกด เพื่อให้ Air Cylinder ถอยหลังมานะครับขณะที่ตอนนี้อาจจะหนีบอะไรอยู่ นะครับ แต่การทำงานของโซลินอยด์วาล์วทั้ง2รุ่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับจะนำไปต่อใช้งานนะครับ2 พอร์ตนี้นะครับเราสลับได้ครับที่ Air Cylinder เนี่ยเราก็สลับได้เหมือนกัน นะครับ อยู่ที่เราจะให้ ช่องนี้นะครับจะให้ Air Cylinder ชักเข้าหรือชักออก นะครับ เราต้องการสลับ ก็ได้ครับหลักการทำงานก็จะสลับกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DIY ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาต่อวงจรนะครับ การสั่งงานของโซลินอยด์วาล์วทั้งสองรุ่น นะครับแต่เน้นรุ่น รุ่น SY 7320 นี้ซะส่วนมากกว่านะครับ เพราะว่าผมมองว่า เอาไปใช้งานจริงมันจะเกิดความปลอดภัยมากกว่านะครับ รุ่นที่ เราสั่งงานเป็น step นะครับ แล้ว Air Cylinder ก็จะออกเป็นจังหวะจังหวะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ